คนเกิดวันอังคารพินแนะนำกระเป๋าสตางค์4สีนี้นะคะ สีดำสีน้ำตาล สีน้ำเงิน และกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์ค่ะ ถ้าเน้นในเรื่องของโชคลาภเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ หลายคนอยากได้เน้นในเรื่องของโชคลาภพินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำตาลค่ะ รุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ พุทธคุณด้านในเป็นวิธีการปั๊มจมลงทอง แต่ถ้าเน้นโชคลาภทุกๆ 15 วันนะคะ และหนุนในเรื่องของณเมตตา ต้องติดต่อการงานดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไม่งั้นก็ค้าขาย พี่แนะนำเป็น 2 สีนี้ค่ะ สีน้ำเงินและกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มนะคะ เขาจะเป็นหนังสเฟียโนเหมือนกันทั้งหมดเลย แต่ถ้าสีส้มจะออกเลื่อมทองนิดๆค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น limited นะคะ ใกล้จะหมดแล้ว ช่วงนี้เป็นมีส่วนลดด้วยค่ะ กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้จะมีความยาว 20 เซนความกว้าง 10 เซนนะคะ ถ้าคิดเป็นนิ้วจะมีความยาว 7 นิ้วครึ่ง ความกว้าง 4 นิ้ว พุทธคุณของยันเศรษฐีจะหนุนการเงินโชคลาภณเมตตา พร้อมชุกุเลขมหามงคลแห่งโชคลาภ 159915519 หลายคนเรียกว่ายันนำโชค ยันที่จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้ พร้อมพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านหนุนเงินก้อนใหญ่เปิดโอกาสเปิดช่องทางให้เรามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเลขมงคล 4289 และ 6395 ทั้งหมด 4 จุด 6395 เป็นเลขมงคลที่หนุนการเงินที่มาจากโชคลาภ 4289 เป็นเลขการเงินที่หนุนการเงินที่มาจากณเมตตาคนเกื้อหนุนค้ำคูณเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขาย พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินแบบง่ายๆสบายๆจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบหางซิปมีตัวเลขให้ด้วยนะคะ เป็นวิธีการยิงเลเซอร์ค่ะ รุ่นนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ใครที่มีปัญหาติดขัดมาหลายปีนะคะ ให้ใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดด้วยนะคะ ซึ่งเคล็ดลับนี้พินจะจัดส่งให้ไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ รุ่นนี้ใบยาว 999 บาทนะคะ ช่วงนี้พินมีส่วนลดด้วยนะคะ